สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูติ๊กจะพาเด็กๆทุกคนไปทำการทดลองลาวาแลมกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะเด็กๆ ได้แก่แก้วนั่นเองนะคะ แล้วก็มีสีผสมอาหารนะคะน้ำสีแดงๆที่อยู่ด้านในแก้วนะคะ เด็กๆก็คือน้ำของสีผสมอาหาร ที่คุณครูได้นำสีผสมอาหารนะคะ หย่อนลงไปในน้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็มีน้ำมันพืชนะคะ มีน้ำเปล่านะคะ เด็กๆ แล้วก็มียาเม็ดฟู่นั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทดลองนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะเทน้ำใส่ลงไปในแก้วประมาณ 1 นิ้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เด็กๆ คุณครูก็จะเทน้ำมันใส่ลงไปในแก้วประมาณเกือบเต็มแก้วนะคะ แล้วคุณครูก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปในแก้วนะคะ แล้วรอให้สีผสมอาหารนะคะ ตกลงไปอยู่ก้นแก้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เด็กๆ คุณครูก็จะนำยาเม็ดฟู่หย่อนลงไปในน้ำมันพืชนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เด็กๆทุกคนนะคะ สังเกตผลของการทดลองนะคะว่าเมื่อคุณครูนำยาเม็ดฟู่หย่อนลงไปในแก้วของน้ำมันพืชจะเกิดอะไรเกิดขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูติ๊กจะพาเด็กๆไปทำการทดลองลาวาแลมกันค่ะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะ เดี๋ยวคุณครูติ๊กจะแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนะคะ เด็กๆหนึ่งก็คือยาเม็ดฟู่นะคะสองก็คือสีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารคุณครูได้เทลงไปในน้ำนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการทดลองนั่นเองค่ะวัสดุต่อมานะคะ เด็กๆก็คือน้ำมันพืชค่ะแล้วก็มีแก้วเปล่า1ใบนะคะ มีน้ำของสีผสมอาหารนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า1ขวดนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นน้ำของสีผสมอาหารที่คุณครูนะคะ เทใส่ลงไปในขวดนะคะ เพราะว่าเพื่อให้ง่ายต่อการทดลองนะคะ เวลาที่คุณครูเทลงไปนะคะ จะได้ไม่หกนั่นเองนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆคุณครูก็จะเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะคุณครูก็จะเทน้ำมันพืชลงไป คราวนี้นะคะเด็กๆ คุณครูก็จะเทสีผสมอาหารลงไปค่ะ ให้สีผสมอาหารนะคะ ไปนอนบริเวณก้นของแก้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเด็กๆคุณครูก็จะนำยาเม็ดฟู่นะคะ ใส่ลงไปในน้ำมันพืช ให้เด็กๆทุกคนนะคะสังเกตนะคะว่าเมื่อคุณครูนะคะนำยาเม็ดฟู่หย่อนลงไปในน้ำมันพืชแล้วเกิดอะไรเกิดขึ้นคะ มีอะไรเกิดขึ้นคะเด็กๆ จะมีลักษณะคล้ายๆกับฟองอากาศผุดขึ้นมาใช่ไหมคะ นะคะ เด็กๆดูผลการทดลองนะคะ มีลักษณะคล้ายๆกับฟองอากาศนะคะผุดขึ้นมาใช่ไหมคะ สาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปผลการทดลองในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ
คราวนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองที่เราได้ทำการทดลองไปเมื่อกี้นะคะ เมื่อคุณครูนะคะนำยาเม็ดฟู่หย่อนลงไปในน้ำมัน ผลปรากฏว่ามีอะไรเกิดขึ้นคะเด็กๆ จะมีลักษณะคล้ายๆกับฟองอากาศเกิดการเคลื่อนที่ไปมาใช่ไหมคะ สาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้ฟองอากาศนั้นสามารถเคลื่อนที่ไปมานะคะ ในน้ำมันพืชได้นะคะ เป็นเพราะว่ายาเม็ดฟู่นะคะ จะเกิดการละลายน้ำแล้วทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เรามองเห็นเป็นฟองอากาศนะคะ ซึ่งจะทำให้น้ำผสมกับสีผสมอาหารจากด้านล่างก้นแก้วลอยตัวขึ้นเป็นหยดสีไปบริเวณผิวด้านบนนะคะ แล้วฟองอากาศก็จะเกิดการแตกตัวออกมาเป็นหยดน้ำสีต่างๆ แล้วตกลงมาข้างล่างนะคะ และเกิดการเคลื่อนที่ไปมานั่นเองนะคะ เนื่องจากความหนาแน่นที่มากกว่าน้ำมันนั่นเองนะคะ เราจึงสามารถมองเห็นของเหลวสีสวยใสนะคะ ในแก้วนั้นมีการเคลื่อนที่ไปมานะคะ จนกระทั่งหมดปฏิกิริยาของยาเม็ดฟู่นั่นเองค่ะ มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมการทดลองลาวาแลมในวันนี้นะคะ เด็กๆ เราก็สามารถเอาการทดลองลาวาแลมนะคะ ไปทำประโยชน์ได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ เอาการทดลองลาวาแลมนี้นะคะ ไปทำเป็นโคมไฟลาวาแลมได้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูติ๊กจะขอจบกิจกรรมการทดลองไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ